ครับสวัสดีวันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2567 ตอน เช้าๆนะครับ มาดู รถ วิบากนะครับ อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยคันสีเหลืองนะครับ ก็คือวิ่งวิ่งไปแล้วดับนะครับ ดูนะครับน้ำในถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันที่ถ่ายออกมาน้ำมันเต็มเลยนะครับ ทั้งน้ำทั้งน้ำมัน สงสัยเจ้าของจะเติมน้ำมันมาใหม่ๆนะครับ น้ำมันค่อนข้างจะเยอะ ผมเทใส่ถาดนะครับ เนี่ยมาดู ถาดใบนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีน้ำตาลออกดำหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมี สนิม กับน้ำนะครับปนกันอยู่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำมัน น้ำกับน้ำมันเนี่ยมันจะเข้ากันไม่ได้เพราะน้ำมันจะหนักกว่านะครับ เนี่ยมองได้ชัดเลยนะครับ จอเป็นสีดำๆหน่อย นะครับ เนี่ย ในนี้ก็มีนะครับ น้ำเต็มไป